ยัยเชยคนนี้ขอเปลี่ยนลุคมาปิ๊งรัก ตอนที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของความแตกต่าง The Awkward Start แสงไฟสีนวลตาจากโคมไฟระยิบระยับบนเพดาน สะท้อนกับพื้นหินอ่อนขัดมันวาว กลิ่นกาแฟคั่วบดผสมกับน้ำหอมกลิ่นแพง จากบรรดาผู้หญิงที่แต่งกายด้วยชุดเรียบหรู ราคาแพงคละคลุ้งไปทั่วทั้งออฟฟิศของนิตยสารคูตัวครอนิเคิล ที่นี่คืออาณาจักรแห่งความงามและรสนิยมชั้นสูง ที่ที่คนธรรมดาอย่างฉันไม่น่าจะมีโอกาสได้เข้ามาเหยียบ ฉันชื่อมินตรา หรือที่เพื่อนสนิทเรียกกันสั้นๆว่ามิน วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันได้ก้าวเข้ามาทำงานในฐานะนักเขียนหน้าใหม่ ประจำกองบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่นเล่มนี้ ซึ่งเป็นความฝันที่อยู่ไกลเกินเอื้อมมาตลอด แต่ดูเหมือนว่าความฝันของฉันจะมาพร้อมกับความจริงอันโหดร้าย เพราะนับตั้งแต่ที่ฉันเดินผ่านประตูเข้ามา สายตาทุกคู่ก็จ้องมองมาที่ฉัน ราวกับว่าฉันเป็นตัวประหลาดหลงยุค ก็ไม่แปลกหรอก เสื้อเชิ้ตสีขาวตัวโคร่งที่ฉันสวมทับด้วยเสื้อกั๊กไหมพรมสีเบจ กางเกงผ้าลินินสีเทาที่ดูยับย่นเล็กน้อย และรองเท้าผ้าใบสีขาวที่ดูเก่าไปสักหน่อย ทั้งหมดนี้มันดูไม่เข้ากับบรรยากาศที่นี่เลยสักนิด ทุกคนในนี้เหมือนหลุดออกมาจากนิตยสารเล่มไหนสักเล่ม แต่งตัวด้วยชุดที่ดูเรียบหรู แต่แฝงไว้ด้วยความแพงระยิบที่ไม่อาจซ่อนได้ อ๋อ เธอคือเด็กใหม่ใช่ไหม เสียงทุ้มต่ำและเย็นชาดังขึ้นจากด้านหลัง ฉันหันกลับไปมองแล้วหัวใจก็เต้นไม่เป็นจังหวะ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เธอคืออรณา หรือคุณออน บรรณาธิการสาวผู้เป็นดั่งตัวแม่แห่งวงการแฟชั่น ที่ใครๆก็กล่าวขาน เธอแต่งกายด้วยชุดโค้ทแคชเมียร์สีอ่อนเทา กางเกงสแล็กสีเข้ากัน และรองเท้าหนังที่เงาวับไร้รอยขีดข่วนแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่ทำให้ฉันถึงกับพูดไม่ออกคือ สีหน้าเรียบเฉยและแววตาที่ดูเย็นชาของเธอ ไม่มีรอยยิ้มแม้แต่น้อยราวกับว่าการยิ้มเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองเกินไปสำหรับเธอ ค่ะ มินทาค่ะ ฉันตอบเสียงตะกุกตะกัก อรณาเดินเข้ามาใกล้ ใช้สายตาสำรวจฉันตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วหยุดที่รองเท้าของฉันอย่างจงใจ ฉันคาดหวังว่าจะได้เห็นสไตล์ที่ดีกว่านี้จากนักเขียนของนิตยสารเรานะ น้ำเสียงของเธอเจือความผิดหวัง ไปที่โต๊ะทำงานของเธอซะ แล้วช่วยพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับที่นี่ให้มากกว่านี้หน่อย ประโยคสุดท้ายของเธอกรีดทางใจฉัน แต่ก็ทำได้แค่พยักหน้าแล้วเดินไปที่โต๊ะทำงานของตัวเองอย่างเงียบๆ ตลอดทั้งวันฉันจมอยู่กับการทำงาน และพยายามหลีกเลี่ยงสายตาของอรณา แต่ก็เหมือนว่าโชคชะตาจะไม่เป็นใจ เพราะในที่สุดงานเขียนของฉันก็ถูกส่งไปให้อรณาตรวจ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหายนะ อรณาเรียกฉันเข้าไปในห้องทำงานของเธอ ห้องทำงานที่กว้างขวางและตกแต่งอย่างเรียบหรูแบบ Quiet Luxury ที่ดูสงบแต่กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่าอึดอัดใจ หนังสือแฟชั่นจำนวนมากถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบบนชั้นวาง และมีรูปถ่ายแฟชั่นขนาดใหญ่ติดอยู่บนผนัง งานของเธอไม่มีจิตวิญญาณ เธอพูดขึ้นทันทีที่ฉันนั่งลง เธอเขียนเกี่ยวกับแฟชั่นเหมือนกับกำลังรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ มันไม่มีชีวิตชีวา ไม่มี passion คำพูดของเธอเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจฉัน ฉันก้มหน้านิ่งอย่างรู้สึกอับอาย แฟชั่นไม่ใช่แค่เสื้อผ้า มันคือศิลปะ มันคือเรื่องราว และมันคือความรู้สึก ถ้าเธอไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้ เธอก็ไม่มีทางเขียนงานที่ดีออกมาได้ ฉัน ฉันจะพยายามให้มากกว่านี้ค่ะ ฉันพึมพำ ความพยายามอย่างเดียวมันไม่พอ อรณาเอนตัวไปด้านหลังแล้วยกมือขึ้นกอดอก ฉันมีทางเลือกให้เธอสองทาง ฉันเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างมีความหวัง ทางแรกก็คือเธอลาออกไปซะ แล้วไปหางานที่เหมาะกับเธอมากกว่านี้ หรือทางที่สองก็คือ เธอต้องมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของฉันนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันเบิกตากว้างอย่างตกใจ นี่ไม่ใช่เรื่องตลก การเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของอรณาเท่ากับว่า ฉันจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับเธอตลอดเวลา แล้วฉันก็ยังไม่ได้เตรียมใจที่จะต้องเผชิญหน้ากับความกดดันขนาดนี้ อรณาจ้องมองมาที่ฉันอย่างคาดคั้น ฉันรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของฉันที่จะได้อยู่ในอาชีพที่ใฝ่ฝัน แม้จะต้องแลกมาด้วยความอึดอัดใจก็ตาม ฉัน ฉันเลือกทางที่สองค่ะ ฉันตอบเสียงหนักแน่น ฉันจะเป็นผู้ช่วยของคุณออน รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเธอเพียงเสี้ยววินาทีจนฉันเกือบจะมองไม่เห็น ดี เตรียมตัวให้พร้อมนะมินพรา เพราะนับจากนี้ไป โลกของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตอนที่สอง บทเรียนแฟชั่นแรก The First Lesson หลังจากวันนั้นชีวิตของฉันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยนั่งเขียนงานอย่างเงียบๆอยู่หลังโต๊ะ ตอนนี้ฉันต้องกลายเป็นเงาตามตัวของอรณา เธอจะเรียกใช้งานฉันตลอดเวลา ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการจัดเตรียมเอกสาร ไปจนถึงการช่วยเลือกแบบเสื้อผ้าสำหรับถ่ายแฟชั่นเซ็ตถัดไป แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือคำสั่งที่เธอให้เมื่อเช้านี้ ไปเปลี่ยนชุดซะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ขณะที่มองเสื้อยืดลายการ์ตูนกับกระโปรงยีนตัวยาวของฉัน วันนี้ฉันจะสอนเธอเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่คนในวงการแฟชั่นเขาใส่กัน ฉันทำหน้างง แต่ฉันก็ใส่ชุดที่เหมาะกับการทำงานแล้วนะคะ อรณาถอนหายใจเบาๆ ในวงการนี้ เสื้อผ้าคือภาพสะท้อนตัวตนของเธอ ถ้าเธอยังแต่งตัวแบบนี้ เธอก็จะเป็นแค่ยัยเชยคนเดิมตลอดไป คำพูดของเธอทำให้ฉันจุกไปเล็กน้อย แต่มันก็จริงอย่างที่เธอว่า ฉันจึงเดินไปเปลี่ยนชุดที่เธอเตรียมไว้ให้ มันคือเสื้อเชิ้ตผ้าไหมสีขาวเรียบๆ กับกางเกงสแล็กสีดำทรงสวยที่รับกับรูปร่างของฉันอย่างพอดี และรองเท้าส้นสูงสีดำที่ดูคลาสสิกแต่ใส่สบาย ดีขึ้นแล้ว เธอพยักหน้าเล็กน้อย เอาละไปกับฉัน อรณาพาฉันเดินไปยังห้างสรรพสินค้าที่เต็มไปด้วยแบรนด์หรูระดับโลก เธอนำฉันไปที่โซนของแบรนด์ที่ไม่คุ้นตาสำหรับฉัน มันเป็นเสื้อผ้าที่ดูเรียบง่าย แต่มีรายละเอียดที่ประณีตงดงาม เนื้อผ้าดีไซน์สวยงาม และไม่ตะโกนว่าแพง ฉันได้ยินอรณาพูดถึงคำว่า Quiet Luxury อยู่บ่อยๆ แฟชั่นไม่ใช่แค่โลโก้ที่แปะอยู่บนเสื้อผ้า แต่คือคุณภาพของวัสดุ การตัดเย็บ และความรู้สึกเมื่อสวมใส่ เธอบอกขณะที่หยิบเสื้อโค้ทแคชเมียร์ตัวหนึ่งให้ฉันลอง เสื้อผ้าแบบนี้มันจะอยู่กับเราไปได้ตลอดกาล ไม่ต้องวิ่งตามเทรนด์ อรณาไม่ได้แค่บอก แต่เธอยังอธิบายถึงที่มาของแบรนด์ คุณภาพของเนื้อผ้า และความแตกต่างของเสื้อผ้าแต่ละชิ้น ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเข้าชั้นเรียนแฟชั่นพิเศษที่มีบรรณาธิการตัวแม่มาเป็นครูสอน จากนั้น อรณาก็พาฉันไปที่ร้านของดีไซเนอร์ที่รู้จักเป็นการส่วนตัว ชื่อว่าดีไซเนอร์ปรีม ที่นี่มีชุดราตรีและชุดทำงานที่สวยงามไม่แพ้แบรนด์ดัง ๆ เลย นี่มินผู้ช่วยคนใหม่ของฉัน อรณาแนะนำฉันกับปรีม ปรีมยิ้มอย่างเป็นมิตร ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณออนไม่เคยพาใครมาที่นี่บ่อยๆ เลยนะเนี่ย อรณาทำเพียงแค่ยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะให้ฉันลองชุดต่างๆ ปรีมช่วยเลือกชุดที่เข้ากับบุคลิกของฉัน ในตอนนั้นเองที่อรณาได้เผยความลับบางอย่างออกมา เธอบอกว่าเสื้อผ้าของเธอส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากแบรนด์ดัง แต่มาจากดีไซเนอร์อิสระอย่างปรีมนี่เอง ฉันเชื่อในพลังของดีไซเนอร์รุ่นใหม่ และฉันก็เชื่อว่าการสนับสนุนพวกเขามีค่ามากกว่าการเดินเข้าช็อปซื้อแบรนด์ดัง ๆ เสียอีก คำพูดของอรณาทำให้ฉันประทับใจมาก ฉันมองเธอด้วยความรู้สึกใหม่ๆ จากที่เคยคิดว่าเธอเป็นคนเย็นชาและหยิ่งยโส ตอนนี้ฉันเห็นอีกมุมหนึ่งที่อ่อนโยนและมีวิสัยทัศน์ เมื่อเราออกมาจากร้าน อรณาถามฉันว่า วันนี้เธอได้อะไรบ้างจากการเดินห้าง ฉันคิดทบทวนสิ่งที่เธอสอน ได้รู้ว่าแฟชั่นไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่ต้องมีคุณค่าและเรื่องราวด้วยค่ะ อรณาหันมายิ้มให้ฉันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เราได้รู้จักกัน รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจของฉันเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล ดี บทเรียนวันนี้จบแล้ว พรุ่งนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะเราต้องไปงานอีเวนต์สำคัญ ตอนที่ สาม อีเวนต์แรกของยัยเชย The Debut เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเดินเข้ามาในออฟฟิศด้วยความรู้สึกตื่นเต้นปนประหม่า งานอีเวนท์ที่อรณาพูดถึง ไม่ใช่แค่การเปิดตัวสินค้าธรรมดา แต่เป็นงานกาล่าดินเนอร์สุดหรู ของแบรนด์เครื่องประดับระดับโลก ซึ่งเต็มไปด้วยเซเลบริตี้และบุคคลสำคัญในวงการแฟชั่น เธอต้องดูดีที่สุดในงาน อรณาบอกฉันเมื่อเห็นฉันเดินเข้ามา และฉันจะจัดการเรื่องนั้นเอง ฉันถูกอรณาพาไปที่ห้องส่วนตัว ที่ปกติจะใช้สำหรับเปลี่ยนชุด และแต่งหน้าทำผมสำหรับนางแบบที่มาถ่ายนิตยสาร ภายในห้องมีชุดราตรีสวยสง่าแขวนอยู่ ชุดนั้นเป็นชุดเดรสผ้าไหมสีน้ำเงินเข้ม ดีไซน์เรียบง่าย แต่ดูหรูหรา และที่สำคัญ คือมันดูเหมือนจะถูกตัดมาเพื่อฉันโดยเฉพาะ อรณาไม่ได้แค่สั่งให้ฉันใส่ เธอลงมือช่วยฉันเลือกเครื่องประดับและรองเท้าด้วยตัวเอง ในขณะที่ช่างแต่งหน้าและช่างทำผมกำลังจัดแต่งทรงให้ฉัน อรณาจะคอยแนะนำการแต่งหน้าและทรงผมที่เหมาะกับฉัน เธอมีดวงตากลมโตและผิวที่สวย เธอพูดขึ้น ขณะที่มองผ่านกระจก ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ แค่เน้นความธรรมชาติก็พอ คำพูดของเธอทำให้ฉันรู้สึกดีใจอย่างประหลาด นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินคำชมจากเธอตรงๆ หลังจากใช้เวลาไปสองชั่วโมง ฉันมองตัวเองในกระจก แล้วก็แทบจำตัวเองไม่ได้ จากยัยเชยที่ไม่เคยสนใจการแต่งตัว ตอนนี้ฉันกลายเป็นผู้หญิงคนใหม่ ที่ดูสวยสง่าและมั่นใจในตัวเอง ชุดสีน้ำเงินขับผิวให้ดูผ่องใส ใบหน้าถูกแต่งเติมอย่างพอดี และทรงผมที่ถูกจัดแต่งอย่างมีรสนิยม มันคือการเปลี่ยนลุคที่สมบูรณ์แบบ
เมื่อเรามาถึงงานกาล่าดินเนอร์ บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความหรูหราและผู้คนมากมาย ฉันรู้สึกตื่นเต้นจนแทบจะก้าวขาไม่ออก แต่เมื่ออรณาจับมือฉันไว้ และพยักหน้าให้ฉันเบาๆ ฉันก็มีความกล้าขึ้นมา เดินไปกับฉัน เธอพูดเบาๆ อย่าสนใจใคร ตลอดทั้งงาน อรณาทำหน้าที่เป็นทั้งพี่เลี้ยงและครูสอน ฉันได้เรียนรู้การวางตัวในสังคมชั้นสูง การทักทายผู้คนอย่างมีชั้นเชิง และการสื่อสารที่ไม่ใช่แค่การพูด แต่รวมถึงภาษากายด้วย ฉันประหลาดใจที่เห็นอรณาสามารถเปลี่ยนบุคลิก จากบรรณาธิการที่ดูมาดขรึง ให้กลายเป็นผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์และน่าเข้าหาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในงานคืนนั้น ฉันได้เจอคนดังมากมาย แต่มีสายตาของคนคนหนึ่ง ที่ฉันรู้สึกอึดอัด เธอคือละลิน นักเขียนรุ่นพี่ ที่ฉันได้ยินข่าวลือมาว่า เป็นคู่แข่งคนสำคัญของอรณา ละลินมองฉันด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร และพยายามจะเข้ามาคุยกับอรณา แต่เธอก็เลี่ยงที่จะปะทะกับละลินอย่างชาญฉลาด ฉันมองอรณาที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า ภายใต้มาดที่ดูแข็งกร้าวของเธอ เธอจะต้องทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อจะมายืนอยู่ในจุดนี้ได้อย่างแน่นอน เมื่อสิ้นสุดงานในค่ำคืนนั้น เรากลับมาที่รถ อรณาหันมามองฉันแล้วยิ้มอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เป็นรอยยิ้มที่ดูผ่อนคลายและจริงใจกว่าทุกครั้ง วันนี้เธอทำได้ดีมากมินทรา เธอชมเชย เธอไม่ใช่แค่ผู้ช่วยที่ดี แต่เธอยังเป็นตัวแทนของนิตยสารเราได้อย่างน่าภูมิใจ คำชมของอรณาทำให้หัวใจของฉันพองโตอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกที่เคยกลัวและประหม่า ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกพิเศษบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจ และฉันก็รู้สึกได้ว่า มันคงไม่ใช่แค่ความรู้สึกระหว่างลูกน้องและเจ้านายอีกต่อไป
ตอนที่ สี่ ความลับใต้หน้ากาก Behind the Mask หลังจากงานอีเวนต์ผ่านพ้นไป ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับอรณา ก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ ฉันไม่ได้รู้สึกกลัวเธออีกต่อไป แต่กลับรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้ฉันอยากเข้าใกล้เธอมากขึ้น แม้เธอจะยังคงมาดขรึม และมีโลกส่วนตัวสูง แต่ฉันก็เริ่มมองเห็นรอยรั่วเล็กๆ ที่เผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงภายใต้หน้ากากเหล่านั้น คืนหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนในออฟฟิศกลับบ้านไปหมดแล้ว ฉันกำลังง่วนอยู่กับการจัดเตรียมเอกสารสำหรับนิตยสารฉบับหน้า จู่ๆ ก็เห็นแสงไฟจากห้องทำงานของอรณายังเปิดอยู่ ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนบ้างานและมักจะกลับดึกเสมอ แต่คืนนี้มันดึกเกินไปจนผิดปกติ ฉันตัดสินใจเดินไปเคาะประตูเบาๆ คุณออนคะ ยังไม่กลับอีกเหรอคะ อรณาเงยหน้าขึ้นจากกองนิตยสารบนโต๊ะ ใบหน้าของเธอซีดเซียว และดูอ่อนล้าอย่างเห็นได้ชัด ยังหรอกมินทา มีอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะ แค่เห็นว่าดึกแล้ว ฉันเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วสังเกตเห็นว่าบนโต๊ะของเธอ มีแก้วกาแฟว่างเปล่า และซองแก้ปวดหัววางอยู่ คุณไม่สบายหรือเปล่าคะ ฉันถามด้วยความเป็นห่วง อรณาทำเพียงแค่ส่ายหน้า นิดหน่อย พักผ่อนไม่พอ เธอไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่ก็ก้มหน้าลงไปทำงานเหมือนเดิม ฉันรู้สึกสงสารเธอจับใจ จึงตัดสินใจไปชงชาร้อนๆที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้มาให้เธอ อรณาแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็รับไว้ และเราก็นั่งทำงานไปเงียบๆด้วยกันจนถึงเวลาเกือบเที่ยงคืน มินทรา เธอไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนฉันก็ได้นะ เธอพูดขึ้นขณะที่จิบชา ฉันทำงานแบบนี้มาจนชินแล้ว ฉันส่ายหน้า ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรู้สึกว่านี่คือโอกาสที่ฉันจะได้ใกล้ชิด และทำความรู้จักกับเธอในมุมที่ไม่มีใครเคยเห็น ฉัน ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณออนนะคะ เข้าใจอะไร ที่ต้องทุ่มเทให้งานจนไม่มีเวลาพักผ่อน เพราะในวงการแฟชั่น ถ้าคุณไม่สู้ คุณก็จะถูกลืนหายไป ฉันพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกจริงๆ อรณานิ่งเงียบไปสักพัก ก่อนจะยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง บางที ฉันก็เหนื่อยที่จะต้องทำตัวเป็นคนเข้มแข็งตลอดเวลาเหมือนกัน ประโยคสั้นๆนี้ทำให้โลกของฉันหยุดหมุนไปชั่วขณะ ฉันรู้ว่านี่คือการเปิดใจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อรณาลุกขึ้นยืนและเดินไปที่หน้าต่างกระจกบานใหญ่ เธอมองออกไปข้างนอกอย่างเหม่อลอย ฉันอยากจะบอกเธอว่า แฟชั่นมันไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่เบื้องหลังมันเต็มไปด้วยการแข่งขันและคำนินทา เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง มันทำให้ฉันต้องสร้างกำแพงขึ้นมา เพื่อปกป้องตัวเอง ฉันเดินเข้าไปใกล้เธอเล็กน้อย แล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้น ให้ฉันเป็นเพื่อนคุณออนได้ไหมคะ อรณาหันมามองฉัน ดวงตาของเธอดูอบอุ่นกว่าทุกครั้งที่ฉันเคยเห็น รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของเธอ เธอไม่ใช่แค่ผู้ช่วยของฉันแล้วนะ มินทรา เธอน่ารักกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย คำพูดของเธอทำให้แก้มของฉันร้อนผ่าว ฉันก้มหน้าหงุดอย่างเขินอาย และในคืนนั้นเองที่ความสัมพันธ์ของเราได้เปลี่ยนผ่านจากเจ้านายกับลูกน้อง ไปสู่ความรู้สึกที่พิเศษเกินความบรรยาย